ครับวันนี้นะครับเราจะมา ทำการเทสเครื่องนะครับที่ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับผมลูกค้าแจ้งว่า ตัวใบมีดไม่คมนะครับสไลด์หมูไม่ได้นะครับผมตอนนี้คือเราทำการ ล้างเครื่องแล้วก็ปรับเซตตัวล้างใบมีดให้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองสาธิตวิธีการ สไลด์หมูให้ลูกค้าเพื่อจะส่งงานให้ลูกค้าดูนะครับผมโอเค ตัวนี้ผมตั้งไว้ที่ 2.5 นะครับผมความหนานะครับผม นี่ครับความหนา 2.5 นะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเปิดเครื่องนะครับผม เดี๋ยวให้น้องแพนกล้องไว้ด้านหลังนี้นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวเราจะสไลด์ให้ดูเริ่มแล้วนะครับ นี่นะครับผมก็สไลด์ง่ายๆนะครับเพราะว่าใบมีดคมมากนะครับ นี่นะครับผมไม่มีติดขัดอะไรนะครับ จริงๆเราหมูแช่แข็งเราได้มาก็ควรจะทิ้งไว้สักประมาณ20 นาทีประมาณนี้ครับประมาณอยู่ที่มันขึ้นอยู่กับเนื้อหมูเราแช่แข็งประมาณเท่าไหร่นะครับแล้วก็ให้หมูมันเซ็ตตัวนิดนึงแล้วก็ค่อยเริ่มสไลด์ได้ เราปรับเป็น 2.5 นะครับจะได้ สวยหน่อย นะครับ ก็สไลด์ไปยาวๆ นี่นะครับก็จะเป็นสไลด์ยาวๆเลยก็คือ นะครับว่าสไลด์มาเป็นประมาณไหนนะครับออกต่อเนื่องดีไหมนะครับผม หลังจากที่เราลับคมใบมีดไปแล้ว แล้วลองสไลด์หมูต่อเนื่องดูว่าดูซิว่าออกแผ่นมาเสมอกันดีไหมนะครับ ก็ยังเสมอดีปกตินะครับไม่มีแบบว่า มี หนาบางไม่เท่ากันนะครับตามที่เราตั้งไว้นะครับผม เดี๋ยวให้ลูกค้าดูยาวๆนะครับว่านี่หลังจากการที่เรา ปรับเซตเครื่องแล้วล้างเครื่องทำความสะอาดเครื่องหลังจากลูกค้าส่งมาแล้วก็รับใบมีดเรียบร้อยนะครับเครื่องก็ สไลด์ได้ตามปกตินะครับผม ดูกันยาวๆนะครับนี่ยาวแล้วเดี๋ยวให้ดูด้านหน้านะครับนิดนึง นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับนี่ ก็สไลด์ได้ยาวๆ